บอกเลยให้แต่งแบบหรูๆ บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกให้แต่งแบบหรูๆไม่เชื่อโอ้คนแพ้
พอดีเพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็มสามมานะคะ ใครที่ไม่รู้ หนูไปฉีดโมเดอร์นามาค่ะ <laughs> โอ้ยคืนนั้นก็คือแบบไม่ได้นอนเลย <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่นะ ใครที่ฉีดวัคซีนช่วงนี้ก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย เธอเป็นไข้ไหมไข้ที่ชนน่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เธอจีบเรา
I am forty-eight Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am forty-eight Application บน App Store และ Google Play
เวียนไป ก็ล่องลอยผ่านสายแม่ปิง ไม่รู้